สวัสดีจ้า วันนี้กินแกงส้มกัน แกงส้มมะละกอ ต้มจืดหน่อไม้ อุ้ยขาหมู
ใช่หมด
ขาหมูหมดแล้ว <laughs> หมกไข่ปลา เพื่อนๆ ครอบครัวเรา ครัวเรา ครอบครัวเรานะทำเนี่ย ครอบครัวเราจ้า เพื่อนๆ ข้าวกินข้าวกันเนาะ อืม แกงส้มนี่เพื่อนเพื่อนแกงส้มมะละกอ อืม อืม อร่อย นี่นี่ต้มจืดหน่อไม้เพื่อนต้มจืดหน่อไม้ นี่แกงส้มมะละกออร่อยมากเลยนะเพื่อนๆ อืมกินท่ามกลางสายฝน ฝนก็ตก เปียกก็เปียกหนาวก็หนาวโอ้ทนเอา ชีวิตต้องสู้นะเกิดมา อืม ค่ะ เกิดมาไม่มีอะไรมากนะชีวิตคนเรา อืม อร่อยมากอืม อืมแกงส้ม แกงส้มแกงส้มมะละกออร่อยมากเลยเพื่อนๆ
กินให้หมด อะไร
อื
กินให้หมด
มต้มจืดหน่อไม้ อืมอร่อยอร่อยเนาะ ยอด อืมน้ำทะเล อืมฝนตกนะเพื่อนๆดู กินท่ามกลางสายฝนนะเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยเห็นไหมฝนติ้ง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 เปียก โอ้ย สวัสดีจ้ายายเนียนพากินเพื่อนๆ ถ้ารักเราติดตามเรานะ สวัสดีจ้า กดใจให้เราด้วยนะ